วัดยาง สร้างขึ้นเมื่อประมาณ พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ไม่ทราบนามและประวัติผู้สร้าง แต่เดิมบริเวณที่ตั้งวัดเป็นสวนผัก และบ่อเลี้ยงปลาของเกษตรกร สันนิษฐานว่าคงมีเจ้าของที่ดินซึ่งมีที่ดินมากได้แบ่งที่ดินบางส่วนให้เป็นที่สร้างวัด แล้วเรียกนามวัดว่าวัดยั้ง และได้กลายเป็นวัดยางในเวลาต่อมา จุดเด่นที่น่าสนใจ หลวงพ่อโต เป็นพระพุทธรูปเก่าปางมารวิชัย หน้าตักกว้าง สาม เมตร ภายในองค์พระเป็นไม้หุ้มด้วยปูน เรือนพระหรือหมู่บ้านร่มเย็นเป็นสุข คนมีฐานะสมัยก่อนจะสร้างเรือนพระให้กับคนตาย สวดศพที่บ้านฝังที่วัด การจัดเรือนพระนี้เริ่มทำขึ้นเมื่อประมาณสิบปีมาแล้ว นอกจากนี้ยังมีที่ให้อาหารปลาบริเวณท่าน้ำของวัดด้วย